เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการ รี ไอ ดี หาสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการไม่ว่าจะรีไว้ขายหรือรีหามาใช้เองนะครับอันนี้จริงๆก็แอบแปลกๆใช่ไหมครับเราเล่นแล็กมาไม่ค่อยเจอที่ต้องรี ไอ ดี เหมือนพวกเกมกาชาหาตัวละครเท่าไหร่แต่ว่าอย่างสัตว์เลี้ยงแดงของเวอร์ชันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากยิ่งถ้าเกิดได้มาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับตัวละครเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดเลยครับก็จริงๆเชียร์ว่าให้มีนะครับไม่ต้อง tier สูงก็ได้ขอแค่มีไว้หนึ่งตัวที่เราจะใช้งานก็พอโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเลือกตัวไหนดีแล้วก็หาบัตรสุ่มช่วงแรกเนี่ยได้จากไหนบ้าง อย่างแรกนะครับแล้วสุ่มหาสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีก็ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับแล้วเราได้สัตว์เลี้ยงแดงมาเนี่ยตัวไหนก็ขายได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้กะจะใช้เองแต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับความต้องการตลาดในตอนนั้นก็เดี๋ยวเจพาไปดูนะครับหัวข้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับเข้ามาถึงเราเข้าไปดูตรงวิกิก่อนก็ได้อันนี้มันก็จะเป็นหน้าสัตว์เลี้ยงครับบอกว่าในเซิร์ฟเราตอนนั้นเนี่ยมันมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนแล้วบ้างแล้วก็เรามีตัวไหนบ้างอย่างตัวนี้เจก็จะมีตัวด้วงแดงนะครับในเซิร์ฟนี้ก็ด้วงแดงเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถสุ่มได้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็น่าสุ่มด้วยอ่าแล้วก็จะมีตัวที่เราสุ่มได้ตั้งแต่แรกอีกสามตัวครับจะมีตัวกวาง แล้วก็ตัววาเคลี่ แล้วก็ซามูไรครับ ส่วนอีกสามตัวที่เหลือเนี่ยก็คือเก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เพราะว่าวิธีได้มาเนี่ยมันไม่ใช่สุ่มตอนแรกครับมันจะมีแบบว่าซื้อเศษเอยหรือว่าสุ่มแบบพิเศษเอยก็อันนี้ข้ามไปแล้วกันนะครับทีนี้เราไปดูที่หน้าสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับอ่าเข้ามาถึงมันจะมีสุ่มแบบธรรมดากับสุ่มแบบพิเศษนะครับแบบธรรมดาใช้ตัวตั๋วเงินเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ครับเพราะว่าเต็มที่เนี่ยมันให้แค่สัตว์เลี้ยงตัวสีส้มนะครับแล้วตัวสีส้มเนี่ยก็คือเราปล่อยผ่านได้เลยเพราะว่าเราเล่นๆไปเนี่ยไอตัวบัตรเนี่ยมันแจกมาเยอะมากเลยครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงส้มเนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้กันทุกคนอยู่แล้วที่เขาจะโฟกัสกันจริงๆก็จะเป็นเนี่ยครับสุ่มแบบพรีเมียมใช่ไหมครับใช้ตั๋วทองมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงแดงซึ่งระบบการสุ่มสัตว์เลี้ยงแดงของเวอร์ชันนี้นะครับก็คือจริงๆมีการันตีด้วยนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งการันตีใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการันตีตัวที่เราเลือกซะทีเดียวเพราะว่ามันจะให้เลือกสองตัวเนี่ยครับแล้วโอกาสออกหนึ่งในสองนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราก็กดตรงนี้เลยครับอ่าเนี่ยมันจะให้ใส่ตัวที่เราต้องการนะครับเราไปดูที่สัตว์เลี้ยงเหลืองกันก่อนก็ได้สัตว์เลี้ยงเหลืองหรือสีทองนะครับอันนี้ก็คือใส่ตัวไหนก็ได้เลยครับเพราะว่าตามที่บอกไปว่าไม่ได้สนใจตรงนี้กันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ ไอ ดี จะมีราคาก็ดูที่สัตว์เลี้ยงแดงใช่ไหมครับไอตัวสัตว์เลี้ยงทองเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าเราเล่นไปเรื่อยๆใบมันแจกเยอะเดี๋ยวก็ได้เองแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ tier สูงเองนะครับอันนี้เราก็อาจจะใส่ไปเช่นโซฮีกับปลาหมึกก็ได้ครับทั่วๆไปยอดนิยมจะเป็นตัว buff นะครับโซฮี buff ตีเร็วแล้วก็ตัวปลาหมึกเนี่ย buff damage เสร็จแล้วทีนี้เรามาเลือกการใส่สัตว์เลี้ยงแดงกันครับอ่าก็จะมีสี่ตัวใช่ไหมครับตัวแรกที่แนะนำให้ใส่ก่อนเลยที่เจคิดว่า น่าจะขายง่ายสุดขายดีสุดแล้วก็ราคาสูงสุดนะครับน่าจะเป็นตัวด้วงครับตัวด้วงตัวนี้เนี่ยมันจะมี skill effect คล้ายๆกับอันนี้มันมีบอกไหมไม่บอกใช่ไหม skill มันคือจะดูดมอนมาแบบว่าเต็มจอเลยครับหมายถึงว่าสมมติเรายืนอยู่ที่มอนกองหนึ่งใช่ไหมครับด้วงใช้ skill เนี่ยกลายเป็นว่าเราเวลาเรา bot เก็บเลเวลตีมอนหาของเนี่ยเราตีทีเดียว สองสาม กองได้เพราะว่าด้วงช่วยดึงมอนรอบๆเข้ามาให้นะครับก็คืออันนี้มันจะนิยมมากแล้วแบบว่าใช้ได้ทุกสายเลยครับแบบก็นึกภาพออกใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมุติเราแค่เก็บเลเวลด้วย skill หมู่หรือสักอย่างที่เป็นหมู่เนี่ยมีด้วงก็ดีหมดเลยครับดึงมอนเข้ามาเยอะๆ skill ทีเดียวตายเยอะขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ที่มันน่าจะขายดีเนี่ยเพราะว่า ไอ ดี หลักเราเนี่ยจริงๆจะไม่มีด้วงก็ได้นะครับแล้วเราหา ไอ ดี เด็กมาเนี่ยที่แบบว่ามีด้วงมาช่วยดูดมอนให้ก็ได้นึกภาพออกใช่ไหมครับเราก็แบบว่าอาจจะตัวหลักเราเนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงตัวหลักของเราไปที่แบบว่าทำ damage ได้ดีหรือ buff เราได้ดีแล้วก็ ไอ ดี เด็กเนี่ยมาดึงด้วงไว้ดังนั้นก็จะเป็นแบบที่บอกแหละครับว่าตัวด้วงเนี่ยคนน่าจะหาใช้เยอะเจเองก็ว่าจะหา ไอ ดี เด็กเนี่ยมาไว้ช่วยดึงให้ตัวหลักเหมือนกันน่าจะคนหาใช้เยอะแล้วก็น่าจะขายดีครับตัวด้วงเสร็จแล้วอีกสามตัวที่เหลือนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละครับไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแบบว่าตัวไหนจะราคาสูงกว่าเพื่อนนะครับถ้าเจเดาคิดว่าน่าจะเป็นซามูไรครับซามูไรเนี่ยจริงๆมันจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงว่ามันจะใช้ได้กับกับเฉพาะสายที่เป็นแบบว่าตี auto เงี้ยครับตีคีตีเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่า skill มันคือตัวละครหลักเราตีรัวๆตีเร็วๆนะครับครบจำนวนรอบแล้วเนี่ยตัวซามูไรออก skill ดังนั้นอย่างพวกสาย skill สายเวทอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช้กันแต่ว่าถึงมันจะจำกัดอย่างนั้นแต่ว่าอย่างสายตี auto ตีเร็วตีคี เอ ดี แอล เนี่ยครับเป็นสายยอดนิยมของคนไทยใช่ไหมครับถึงมันจะจำกัดแต่ถ้าคนเล่นสายพวกนี้เยอะมากๆเนี่ยไอตัวนี้ก็อาจจะความต้องการสูงครับแล้วก็อาจจะราคาดีก็ได้ เสร็จแล้วนะครับไปต่อที่วาเคลี่วาเคลี่จริงๆก็น่าเลือกเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบว่าทั่วๆไปครับเป็นตัวที่แบบว่าคนอยากได้ damage แต่ว่าไม่ได้ใช้ซามูไรเนี่ยครับก็น่าใช้อยู่คือของวาคิลี่มันจะได้แบบกว้างๆแบบคนที่ต้องการ damage เนี่ยครับอย่างสมมุติเราเป็นตัวพระหรือว่าเป็นตัวนักเวทเนี้ยเราใช้ซามูไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราไม่ได้ตีรัวๆอะไรเงี้ยก็ใช้วาคิลี่ก็ได้ถ้าเกิดต้องการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็สุดท้ายตัวกวางตัวกวางเนี่ยจริงๆตัวเจว่าดีมากเลยนะแต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ตัวกวางมันจะเป็นใช้เก็บเลเวลเหมือนกันครับเพราะว่ามันจะมี skill แบบว่าคล้ายๆกับเดี๋ยวเจกดขึ้นมาได้ไหมเนี่ยมี skill คล้ายๆกับระเบิดทั้งจอเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราใส่ของให้กวางดีๆนะครับแล้วไปตีมอนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เลือดเยอะเกินไปหรือว่าแพ้ธาตุเงี้ยครับกวางมันจะระเบิด skill ทีเดียวเนี่ยตายทั้งจอเลยนะครับก็เหมือนแบบเป็นอีกตัวนึงที่ใช้ช่วยเก็บเลเวลได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกสายเลยจริงๆถ้าเกิดเอาแบบดีสุดเลยเนี่ยเขาจะใช้แบบว่าตัวหลักเนี่ยใช้กวางใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเด็กเนี่ยเปิดเป็นจอข้างๆมายืนใช้ด้วงดูดมอนให้ อย่างอันนี้จะเป็นตัวอย่างสั้นๆตอนใช้ด้วงช่วยเก็บเลเวลนะครับก็จะสังเกตว่าอย่างตัวเจเนี่ยมันก็คือตีได้ทีละกองใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดด้วงมันดูดมาให้เนี่ยก็คือได้ทีเดียวสามกองอะไรอย่างนี้เลยก็มีประโยชน์มากๆครับช่วยเร่งเวลได้ สุดท้ายนะครับแล้วตัวใบสุ่มสัตว์เลี้ยงพรีเมียมที่ว่าเนี่ยเราจะสามารถหาฟรีได้จากไหนตอนแรกก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ชัวร์เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นระบบตัวเกมนะครับปกติตัวใบสุ่มสัตว์เลี้ยงพรีเมียมเนี่ยมันแจกน้อยมากเลยครับแทบไม่แจกเลยเราจะได้เยอะๆกันหลักๆจริงๆเนี่ยก็คือจะได้จากพวกกิจกรรมต่างๆแต่ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยแต่ละเซิร์ฟก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูเซิร์ฟเราเปิดจริงอีกทีนึงแต่ว่าหลักๆนะครับที่เราจะได้กันก็กดดูตามนี้ก็ได้ก็มาดูจากตัวจดหมายก่อนนะครับจดหมายเนี่ยมันก็มีแจกของเรื่อยๆใช่ไหมครับเราอาจจะได้จากแบบว่าฉลองเปิดเซิร์ฟใหม่หรือว่าฉลองนู่นนั่นนี่หรือว่าจะเป็นพวกแบบปิดปรับปรุงเซิร์ฟชดเชยอะไรเงี้ยครับก็มีแจกมาก็ลองดูในจดหมายก่อนน่าจะได้มาประมาณนึงหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่การันตีนะแล้วก็มีตรงหน้าอีเวนต์ครับเป็นพวกกิจกรรมต่างๆอันนี้เราลองไล่ดูได้ครับคิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วนะครับตัวใบสุ่มสัตว์เลี้ยงพรีเมียมแต่ว่าได้มากได้น้อยนี่ก็ต้องรอดูกิจกรรมอีกทีนึง แล้วก็ที่สุดท้ายครับจะเป็นตัว อาร์ โอ Shop ครับอันนี้ก็คือจะเป็น Cash Shop ใช่ไหมมันจะมีซื้อใบสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยตัวเหรียญแมวก็ได้หรือว่าตัวเพชรฟ้าก็ได้แต่ว่าเหรียญแมวเนี่ยมันเป็นแต้มเติมเงินครับเป็นแบบว่าคล้ายๆเพชรเติมเงินตัวเกมก็มีแจกครับแต่ว่าแจกน้อยมากอาจจะไม่พอกับการใช้งานของเราหลักๆก็คือจะเป็นตัวเพชรฟ้าเนี่ยครับเพชรฟ้าเนี่ยคิดว่าน่าจะได้กันแน่ๆอยู่แล้วอย่างน้อยๆก็สุ่มจากเพชรฟ้าได้เราก็มาที่ตรงนี้ครับ Diamond Shop ก็คือขายของจากเพชรฟ้าใช่ไหมมันจะมีแบบเนี้ยครับก็คือไอตัวใบสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับขายให้อยู่สิบใบต่ออาทิตย์หนึ่งนะก็อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นยาวๆนะครับก็ซื้อเรื่อยๆได้แต่ว่าถ้าเกิดใครรี ไอ ดี เนี่ยก็ซื้อตรงนี้หมดแล้วก็เปลี่ยน ไอ ดี ใช่ไหมครับถ้าสุ่มได้ก็ขายสุ่มไม่ได้ก็รี ไอ ดี ใหม่โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.